สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับ แอ้มชลธิชาเจอคอมเมนต์น่ารักจากเวียงนฤมลหลังเอาเพลงไปร้องในดวลเพลงชิงทุนครับหลังจากที่แอ้มชลธิชาแชมป์ ยี่สิบเอ็ด สมัยเวทีดวลเพลงชิงทุนร้องเพลงเรวตะฮักนะลีลาวดีผลงานสุดฮิตของเบียร์พร้อมพงษ์และเวียงนฤมลล่าสุดนั้นแอ้มได้เผยโมเมนต์ดีต่อใจครับเมื่อเธอได้เจอกับเวียงนฤมลเจ้าของผลงานที่เธอรักในโพสต์ของแอ้มชลธิชานั้นนะครับได้ลงรูปคู่กับเวียงนฤมลพร้อมแคปชั่นว่าพ้อกันแล้วค่ะก่อนตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งนะครับที่มากับข้อความว่าอบอุ่นทุกครั้งที่แอ้มเจอพี่เวียงซึ่งแฟนๆหลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นและก็ยินดีที่แอ้มชลธิชากับเวียงนฤมลนั้นได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเวียงนฤมลนะครับได้คอมเมนต์ข้อความว่าเจอกันแป๊บเดียวเองอีหลาสู้ๆเด้อคนเก่งและแอมก็ได้ตอบกลับไปในโพสต์ดังกล่าวนะครับว่ามีโอกาสพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่เวียงรักมากจนหลายคนเนี่ยเข้ามารีพลายใต้ข้อความดังกล่าวกันอย่างล้นหลามนะครับในช่วงที่ผ่านมาปัจจุบันนั้นนะครับตัวของแอ้มชลธิชาเองก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดแกรมมี่โกลด์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายใต้การผลักดันของครูสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาติและที่ผ่านมาเพลงคำสัญญาที่ชานุมานเองเนี่ยที่ครูสลาแต่งให้กับน้องแอ้มก็ได้ขึ้นอันดับที่หนึ่งชาร์ตลูกทุ่งจุกและมียอดวิวผ่านหลักล้านอย่างรวดเร็วนะครับโดยแฟนๆเนี่ยต้องมาติดตามว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแอ้มจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ